ล่วงหน้าแล้วอ่ะมันเกิดอาการแบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์คือเติบโตไม่ดีอ่ะนะ คือลักษณะที่ว่า เวลาเราตรวจดูเนี่ยถ้ามันโดนน้ำโดนอะไรอย่างนี้กับปุ๋ยนะค่า พี เอช จะติดลบเลย ลักษณะประมาณสักความ อันนี้ขึ้นมาแต่มันก็ใช้กำลังไฟโซลาร์เซลล์ ใช้ ทีนี้อันเนี้ย นะครับหยอดมันเอ็นไปทางนี้เราก็จะตั้งเป็นระบบน้ำ เนี่ยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมสมศักดิ์ถือสัตว์หรือสมศักดิ์รู้ใจเกษตรมาจากจังหวัดจันทบุรี นะมีสวนอยู่ที่ ตำบลขุนซ่องจันทเขมเขาคิชกูฏ นะทำสวนทุเรียนอยู่วันนี้ผมมาจังหวัดชัยภูมิ ตรงนี้เรียกอะไรวะเมื่อกี้ลืมนะครับอ่ะเสียหนุ่ยกำลังเดินมาเนี่ยใส่เสื้อขาวเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสวน เริ่มจะปลูกที่นี่ทีนี้ผมมาตรวจดูแล้วเนี่ย คือที่เนี่ยปลูกได้ดินดีใช้น้ำบาดาล นะครับ เดี๋ยวต่อๆไปเราก็จะวางเป็นระบบน้ำเวียงแต่พี่เขาปลูกมาล่วงหน้าแล้วอ่ะมันเกิดอาการแบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์คือเติบโตไม่ดีอ่ะนะ คือลักษณะของเขาเนี่ย คือเขาเอาดินขึ้นมาล้อมเอาน้ำขังโคน ซึ่งทุเรียนมันก็ไม่ค่อยถูกต้องนักหรอกเนาะมันต้องทำเป็นพวกกระทะฟ้ำแล้วใช้ยาปิดโคนเอา นะครับอันนี้คือวิธีการของผมใครจะใครจะมีวิธีการยังไงก็ได้นะเป้าหมายคือปลูกให้โตปลูกให้ขึ้น ปลูกให้ได้ตังกลับ เพราะว่าทุเรียนยังมีอนาคตสดใสอีกนานนัก นะครับ อันนี้คือวิธีการและเทคนิคของ กลุ่ม หรือแบรนด์สินค้ารู้ใจเกษตร ของจังหวัดตราดและจันทบุรี ครับวันนี้ก็เลยมาจัดแจงแก้ไขให้ใหม่ นะครับเด็กๆก็กำลังทำมันอยู่พี่เจ้าของสวนก็ เนาะกำลังดูแลอยู่จริงๆเพราะเขาเพิ่งใส่ปุ๋ย
ครับ
เออแต่ถ้าดินข้างนอกเขาจะดีเพราะนั้นอ่า เวลาเราตรวจดูเนี่ยถ้ามันโดนน้ำโดนอะไรอย่างนี้กับปุ๋ยนะค่า พี เอช จะติดลบเลย
เอาออกนิดนิดนึงครับ
อ่าแต่ถ้าออกมา
นี่เลยวัดดินดินเก่านะครับ
อ่า เห็นไหมค่า พี เอช อย่างนี้ทุเรียนขึ้นได้แต่ตรงนี้มันมีปุ๋ย
โอเค
อ่าก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไป ดินที่เนี่ยปลูกได้สุดยอดเลยก็แล้วกัน
อยู่ที่ห้านะ
อ่า
ค่า พี เอช ปกติก็คือหกหรือเจ็ดนะครับปกติ
อ่าใช่
อันนี้อยู่ห้าเนาะ
ทีนี้ตรงนี้มันโดนปุ๋ยโดนอะไรพวกนี้ไง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะปรับตัวเอง
เออใช่พอละลายน้ำยาไปแล้วต่อต่อไปค่า พี เอช มันจะมันจะสูง เป็นดินเหนียวดินลูกหลังแดงๆเนี่ยอยากให้เอาทรายรองก้นหลุม ถ้าเราไม่มีพวกน้ำยาพวกนี้นะ น้ำยาตัวเนี้ย อ่าสำหรับตัวเนี้ยซุปเปอร์ไบโอติก นะครับ อ่าจัดจำหน่ายโดยอ่าผม สมศักดิ์ถือสัตว์หรือที่ดำหงน้ำขาวจังหวัดตราด นะครับตัวนี้กำจัดเชื้อราและคัดหัวรากเรียกราก ถ่ายเวียนเวียนคนดูหมด ตัวนี้ นะครับ อ่าตัวนี้เป็นกรดอะมิโนโปรตีน นะครับที่เราจะใช้รวมกัน นะฮะอันนี้ก่อนปลูกนะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งทำเองได้กับใช้ไข่น้ำปลาผงชูรสนี่ผมมากินมัน แดงจ้าแล้วนะ นะครับ ส่วนตัวนี้ ปุ๋ยเกล็ด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่ต้องไปโชว์เขาเนาะ
ใช่
ฮะยี่ห้ออะไรก็ได้
<laughs>
ครับ เราก็จะผสมแล้วเดี๋ยวราดก้นหลุมน้ำอันนี้อยู่ราวหกลิตร
อยู่ในถังนะครับ
อ่าอยู่ในถัง นะครับ อันนี้เอามาให้ลุงกินนะ เอ๊ะ
<laughs>
อ่าครับเราก็
อ่ะ เติม
ไม่ต้องกะหรอกนะมันมันไม่มีฝาตวง
เจิมเติม
เราก็ใส่ไปพอประมาณ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อน
ก่อนที่จะเอาสังเคราะห์แสงใส่เนี่ยเราก็ต้องเขย่าก่อนนะ อันนี้ผมกำลังจะทำยารองก้นหลุม
กะประมาณเอา
อ่ากะกะเอา
อ่าประมาณเอา
นะครับ ตัวนี้
แต่มาก
เป็นกรดอะมิโนโปรตีน โดยปกติแล้วน้ำหกลิตรเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบซีซี แต่วันเนี้ยไอตัวตวงมันไม่มีหรอกแต่ถ้าเป็นสวนเมืองจันทร์มาแล้วอ่ะเขาจะมีผมก็เลยใช้ฝาเนี่ยตวงเอา นะครับ มันเป็นอินทรีย์สกัด นะครับเราก็จะใส่ไป
หนึ่งฝา
หนึ่งฝา นะครับส่วนซุปเปอร์ไบโอติกเนี่ยสำคัญที่สุดกำจัดเชื้อราและเรียกราก นะครับตัวนู้นปรับค่า พี เอช ดินและเป็นอาหารไปแล้วนะ ตัวเนี้ย
อ่า
ให้ใส่สองฝา สองฝาปิดเข้านี่แหละหรือ ถ้าเป็นฝาตวงก็อยู่ประมาณห้าสิบซีซี
สองฝา
พวกนี้เป็นอินทรีย์สกัดหมดเลย นะครับ ในกลุ่มรู้ใจเกษตร
อ่ะ ไอ้ปุ๋ยเกต
ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย
สงสัย สงสัยสงสัยจะไม่บอกไม่ได้แล้วละ
<laughs> ครับ อ่า มันเป็นตัวร่วมที่ผมบอกว่าสองสามอาทิตย์เราเห็นผล
โอเค
นะครับเราก็จะใส่ไปถ้าเอาช้อนแกงตักเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสองสามช้อนแกงเอง
สองช้อนโต๊ะ
อ่าครับ
สองสามช้อนโต๊ะได้
ใช่พอได้อย่างนี้แล้วอ่ะ การใส่เนี่ยมันก็ไม่ต้อง มากมายเราก็ คือในในฟาร์มที่มันเป็นอินทรีย์เนี่ยมันโดนไม้โดนมือเราได้หมดเลย
ครับ ไม่เป็นอันตรายนะ
นะครับ ไม่มีปัญหา นะหลังจากนั้นเราก็จะเอามาเทราดก้นหลุม
อย่าบอก
ราดเพื่ออะไรครับราดเพื่อปรับค่า พี เอช ดินและ กำจัดเชื้อรา อันนี้เราใส่ไปแค่นี้เองนะ
ใส่ไปก่อน
นะครับ
ใส่ไปพอประมาณนี้
อ่าใส่พอประมาณนี้ ทีนี้ หลังจากเราทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะปลูกแล้วนะ นะครับต้นทุเรียนเนี่ย มันก็มาจาก รู้ใจเกษตรเหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นกริ่งกระโดงหมอนทองถ้าเราลงไปซื้อถึงแหล่ง จะตกอยู่ราวๆอ่า สองร้อยหรือร้อยแปดสิบ แต่ถ้ามันขึ้นมานี่มันจะมีค่าน้ำมงน้ำมันเนาะมันตกสองร้อยกว่าบาท นะครับอันนี้เขาเรียกกิ่งกระโดงซึ่งมันมีกิ่งรอบต้น ทีนี้เทคนิคในการปลูกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นกิ่งข้าง กิ่งข้างก็คือมันมีใบอยู่แค่สองทางเวลาปลูกเนี่ยเราต้องหันหน้ามันไปหาตะวันออกทางนี้ตะวันตกใช่ไหม อ่าทีนี้ไอ้กิ่งกระโดงเนี่ยก็เหมือนกันทีนี้ถ้ายอดมันเอ็นไปทางเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอายอดเนี่ยไปทางตะวันตก
อ่า
นะครับขั้นตอนต่อไปลาดยาแล้ว กรีดตูดถุงดู กรีดดู พี่หนุ่ยผมขอกรรไกรผมหน่อยได้ไหม เนี่ยล้มอย่างเงี้ยแล้วกรีดดูเลย
กรีดเพื่อ
อ่าถ้าเราเจอรากคดรากงอ
อ่า
ให้เราตัดออก
ตัดออกครับ
อ่าตัวนี้เจอไหม
ก็มีนิดน้อย
ถามว่าเจอไหม
มีนิดนิดอ่ะ
เนี่ยครับ เราก็จะเจออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าแบบเนี้ยอันเนี้ยเขาเขาเรียกว่ารากคด
ไอ้รากอย่างเงี้ยถ้าปลูกเข้าไปนะ ปลูกเข้าไปนะมันขึ้นมาเดียวๆแล้วไม่ไปแล้ว
อ่ะ
นะครับเพราะนั้นเราก็จะตัดมันออก
ตัดออก
ทุกครั้งที่มีการปลูกไม่ว่าจะเป็นรั้วเป็นเข่งเป็นต้นไหนก็แล้วแต่ให้ตัดตรงนี้ออกพอตัดเสร็จแล้วให้เอามือป่อทางนี้
หรือ
นะครับ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ อ่ะอีอันเนี้ย นะครับหยอดมันเอ็นไปทางนี้เราก็จะตั้งนี้แล้วก็ดัดนิดนึง
ใส่ลงไปเลย
เนี่ยครับ ในขณะที่ เราก็ยังไม่ได้เอาถุงออก เราก็จะกลบ หลายคนจะเอ๊ะเรากบยังไงไม่เอาถุงออกเลย นะครับ อ่าเราก็จะกบมาประมาณนี้ พอกบมาประมาณนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นดินแห้งที่ต้องเอาน้ำเนี่ยลด หรือดินเปียกก็ต้องลด อันนี้เพราะอันนี้เป็นน้ำยา เห็นไหมครับ ถ้าดินแห้งอ่ะคุณประโยชน์โคตรเยอะเลยนะ นะครับแล้วเราก็กบไปอีก
กบให้เสมอดินเดิม
อ่าพอกบได้พอประมาณแบบนี้แล้วเนี่ย ให้จับถุงอย่างนี้ นี่ จับอย่างนี้นะแล้วก็
อ่า
เสร็จพิธี นะครับหลังจากนั้นเราก็จะแต่งตรงเนี้ยให้สวย
ต้องสวยนะ
ก็เนี่ยลักษณะ โคนทุเรียนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> มีไม่ใช่อย่างนั้นอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ เอาซะหน่อย
สักหน่อย
อ่า
พอเป็นพิธี
ครับ เอาสักหน่อยพอดีหลังจากนั้นแล้ว
ก็ลดลาดอีกที อันนี้คืออาบนะ
อ่าอาบเลย
อาบเลยครับ
เดี๋ยวอีกสิบวัน พี่หนุ่ยทำต้นไหมหรือต้นเก๋า พี่ก็ทำอย่างเงี้ย โคนละบัวละบัวใช้ผสมก่อนหรือน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้อันนี้มันเยอะนักอะเพราะบัวมันใหญ่ ครับ หลังจากเสร็จอย่างนี้แล้ว ถ้าต่อไป ถ้าแดดร้อนมากๆให้พี่ตั้งรัก สีเสาสูงประมาณนี้แล้วเอาสแลมคุม นะครับส่วนข้างล่าง เดี๋ยวเด็กๆเอาพวกใบมงใบไม้อะไรเงี้ยมากบวันต่อๆไปนะไม่ใช่วันนี้ กบให้หมด
กบก่อน
พอกบให้หมดปุ๊บทีนี้เป็นเรื่องของการให้น้ำ ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันต่ำๆอ่ะวงมันจะแคบ พี่ต้องหาอะไรมามัดอย่างนี้
ให้สูงหน่อย
อ่าครับ หรือถ้ามันมัดแล้วมันยังเวียงฝ่างกันไปพี่ก็ย่อลงมา อย่างนี้ครับ
ให้ให้มันได้พอดีกับตรงนี้นะ
วันนี้มันเปิดน้ำออกไหมเนี่ย
ยังปิดอยู่
เลย ครับแต่ของพี่อ่ะ ถูกต้อง
เหรียญมันเล็กอยู่
เออมีนะ ต่อต่อไปพอพี่ปลูกเยอะๆพี่ก็ใช้เครื่องดัน แล้ววางไอ้นี่ไหมวางเป็นแป๊บตะล่อนสีใช้สปริงเกอร์เดี๋ยวผมจะบอกเลยซื้อหัวตรงไหนซื้ออะไรตรงไหนตรงไหนเพราะเมื่อวานผมทดลองซื้อหมดแล้ว นะครับ อ้าวหลังจากเราเสร็จแล้ว ใบไม้ใบไร่เนี่ยให้เก็บมาปิดตรงนี้เลย
อันนี้คือวันต่อไปนะ ใช่ไหม
ฮะ
วันต่อไป
ก็วันต่อไป
แต่อันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่า อันนี้ถือว่า
โอเค
เสร็จพิธีเอ้าถ่ายรูปลงกันหน่อย อ่ะปลูกสวนพี่หนุ่ย จากคนจันทร์
ถ่าย ถ่ายกับยายไหม
เอายาด้วยไม่ต้องแล้วอย่างนี้แหละนี่เขารู้เอง กลุ่ม หรือแบรนด์สินค้ารู้ใจเกษตร ของจังหวัดตราดและจันทบุรี ครับวันนี้ก็เลยมาจัดแจงแก้ไขให้ใหม่ นะครับเด็กๆก็กำลังทำมันอยู่พี่เจ้าของสวนก็ เนาะกำลังดูแลอยู่ ครับคงจะมีเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ